เลย ค่ะก็เรียกว่าเป็นความอบอุ่นนะคะของน้องๆทั้ง6คนค่ะรวมถึงแฟนคลับด้วย มอบความสุขได้เห็นเพลงเราเจอกันเราพูดคุยกันเราใกล้ชิดกันแล้วก็ไม่พอเราก็มีการได้ทั้งจับไม้จับมือลายทรงลายเซ็นนะคะได้มอบกันแบบใกล้ชิด อิ่มเอมกันไปตามๆกันแล้วก็อย่าลืมนะภาพดีๆไปลงด้วย Facebook Twitter Instagram ต่างๆค่ะ และนะคะทั้ง6คนค่ะในวันนี้ก็ได้มาพบเจอกับแฟนคลับของเขา ครั้งแรกเนสเนสเนสนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ส่งมาได้เลยนะคะเรื่อยๆศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คขอบคุณด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับนะคะที่สนับสนุนนะคะสิ่งที่ได้นำมาให้ศิลปินนะคะจากศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ค่ะ เนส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  ค่ะ ค่ะเนสค่ะเนสค่ะเนส เนสค่ะ เนสค่ะตรงกลางเริ่มร้องเรียกร้องค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เนสค่ะเชิญทางนี้หน่อยนะคะ จ้า ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาหมดค่ะเดี๋ยวมาหมดค่ะ จ้า น้องเนสค่ะน้องเนสรับของทางด้านนี้ด้วยนะคะ ฮะ น้องเคด้วย จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ น้องเคค่ะรับของทางด้านนี้นิดนึงนะคะ ถึงไหมถึงไหม ไม่เป็นไรก็เปิดกันไปเลยรับไปเลยถึง3 ทุ่มไปเลยทีเดียว จ้า ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอน้องเนสนะคะน้องเนสรับของทางด้านนี้ด้วยนะคะ อบอุ่นกันดีอย่าลืมอยากจะอบอุ่นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะรูปเลิฟลงพันทิป Instagram Facebook ลงให้หมดเลยนะคะแล้วก็ไปคลิกไลค์กันเยอะๆเดี๋ยวทางเราไปตรวจดูถ้าเกิดว่าแหมเยอะกันแบบล้นหลามกันเต็มที่ปลายปีนี้เจอกันกับพวกเขาได้อีกอย่างแน่นอน เดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวจะถึงแล้ว ค่ะ อันเนสค่ะเนสค่ะเชิญฝั่งนี้ด้วยค่ะ ค่ะ เอาล่ะ รับกันไปเป็นที่เรียบร้อย ค่ะ ก็เป็นความรักความอบอุ่นนะคะอีกหนึ่งจุดที่เราจะให้ถ่ายรูปอยู่บริเวณนะคะมุมห้องแต่งตัวนะคะตรงรถตู้ที่จอดอยู่ถ้าใครอยากจะส่งพวกเขานะคะก็สามารถไปส่งได้นะคะอยู่ทางด้านนู้นนะคะไหนใครมีของยังไม่ได้เอาให้อีกคะช่วยส่งของมาด้วยนะคะ เปิดทางกันนิดนึงเนาะ ให้แฟนคลับคนอื่นๆได้เข้ามานำของมาให้น้องๆด้วย น้องเนสส่งมาให้ทีมงานด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยวทีมงานรอรับให้ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะปามี่อยากเชียร์อยากชมมาชมกันได้นะจ๊ะฟิวเจอร์พาร์คจัดงานดีๆแบบนี้ชมฟรีแต่ว่าลูกค้าท่านไหนที่สนับสนุนสินค้าของเราเราก็ขอขอบคุณมากๆ 1,000 บาทของท่านมาแลกบัตรชมคอนเสิร์ตได้2ที่นั่งนะคะแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านก็จะมีความสุขอิ่มเอมกับการชมคอนเสิร์ตแบบนี้นะคะตลอดไป อ่ะหมดหรือยังคะหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยัง หมดหรือยังคะ ค่ะ จ้ะ เห็นไหมล่ะ บัตร VIP เนี่ยส่วนใหญ่เขาแลกบัตรกันเข้ามานะจ๊ะใครอยากอยู่ตรงกลางๆก็มาแลกบัตรได้เขาเปิดกันตั้งแต่ศูนย์การค้าเปิด อันนี้ไม่ได้อยากขายของนะแต่อยากให้รู้ว่าถ้านั่ง VIP มันจะใกล้ไง <laughs> มาได้ มีของใครยังไม่ได้ไหมคะของน้องเนสใช่ไหม รับให้ได้ไหมคะอยากให้ยื่นจากมือคุณพี่มาให้ถึงสิเดี๋ยวน้องเขากลับบ้านแล้วมันไม่ถึงนะ จ้า ค่ะเนสค่ะทางนั้นอีกถุงหนึ่งค่ะถุงเซ็นทรัล ขอบคุณห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลขอบคุณห้างสรรพสินค้าโรบินสัน จ้า แล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะบ้านครูด้วย แฟนคลับด้วยเหนียวแน่นกันมากๆ จ้า เชื่อว่านะคะ รักเขาเชียร์เขาเชียร์กิจกรรมของเขาก็ไปติดตามกันได้ลองเข้าไปดู จะเป็นในเว็บไซต์ส่วนตัวก็มี Facebook นะคะที่ติดต่อกันอยู่แล้วว่าอย่างไรนะคะและเชื่อว่าค่ะในวันนี้ค่ะทุกคนก็คงจะอิ่มเอมนะคะกับน้องๆ AF9 ไม่ว่าจะเป็นค่ะจากน้องโซ่เนสน้องเทเอิร์ธโอปอลแล้วก็ปอมเบนะคะทั้ง6คนนี้ก็แหมมาแสดงความน่ารักนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่ออกจากบ้าน AF มาแล้วก็มาให้ความสุขกับเราอยู่ตรงนี้เชื่อว่าทุกคนค่ะคงจะอิ่มเอมใจเก็บภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้ไว้และไม่แน่มาพบกับพวกเขาได้นะคะถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเอารูปไปลงในส่วนของพันทิปต่างๆหรือว่าใน Facebook ต่างๆนะคะแล้วก็กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะต้องขอขอบคุณทางศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คที่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยทีเดียวการฉลองครบรอบวันเกิดครั้งนี้ 17 นะคะอายุครบ 17 ปีแล้วมีสิ่งดีๆมาฝากกันคอนเสิร์ตดีๆมีให้ 10 วันด้วยกันค่ะเชื่อว่านะคะทุกท่านค่ะคงจะมีความสุขกับการได้ชมคอนเสิร์ตวันนี้นะคะและสำหรับในตอนนี้ก็หลายๆท่านนะคะอยากถ่ายรูปกับน้องๆหนึ่งจุดสุดท้ายบริเวณรถตู้นะบริเวณรถตู้ใครอยากจะรอไปรอใครอยากจะส่งให้ถึงแบบว่าส่งให้ถึงที่สุดที่จะส่งได้ไปรอที่บริเวณรถตู้ได้เลยนะคะ และเชื่อว่านะคะตอนนี้ทุกท่านก็คงจะอิ่มเอม ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ AF9 ด้วยค่ะ เอาล่ะในค่ำคืนนี้นะคะใครที่กลับบ้านไปขอให้อัพโหลดรูปกันแบบสนุกสนานโหลดรูปแล้วก็ทำภาพสวยๆแล้วก็ไปโพสต์กันเยอะๆนะคะสำหรับท่านใดที่จะกลับบ้านขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพในวันพรุ่งนี้กิจกรรมดีๆของเรามีคุณปามี่นะคะมาเล่นคอนเสิร์ตสดๆให้เราได้ชมกันวันนี้ค่ะหมดหน้าที่ของจูนแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ